สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์ที่สิบ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระเบือทางอันบ้าน โคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคาควายพี่น้องราคาควายราคางัว แต่ว่ามื้อนี้ลงทางควายก่อนพี่น้องควายหลายมื้อนี้พี่น้องควายหลาย ในห้างก็เขามาซื้อควายหลายอยู่เด้อพี่น้องในห้างก็ซื้อหลายอยู่ ในบ้านก็มาหาซื้องัวเออซื้อควายหน่อยที่เวียดนามบ่เอาไปเลี้ยงเห็นหลายคนอยู่พี่น้องเขาเจ้ามาหาซื้อ ผู้ใดอยากได้ ควายหน่อยที่แม่แม่มันไปเวียดนามมาหาเสือด้วยพี่น้องเด้อราคาพอซื้อเลี้ยงอยู่ในช่วงนี้ มาเบิ่งเอาพี่น้อง อันดนไปราคามันก็แพงขึ้นเรื่อยเด้บาทนี่ไปซื้อควายแพงเลี้ยงเด้ ช่วงนี้ยังทันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็พาเขามาซื้อเอา หรือผู้ใดต้องการอยากขายควายขายงัวก็เขามาขายได้พี่น้องทั้งตลาด โคกเจริญอำเภอสว่างเพิ่นเปิดสองมื้อเพิ่นเปิดวันเสาร์กับวันอังคารพี่น้อง มาเขาแต่ว่าเอามาได้ขายเบิดพี่น้องในห้างเขาหลายเวียดนามกับเขาพิษณุโลก แถวเหนือแถวนั้นเขามาเบิดเลยพี่น้องต้องหอยเวียดนามมา มาเบิ่งน้ำกันเป็นยังไงราคามื้อนี้ก็ได้พี่น้อง
โอ้ยพอเดี๋ยวฟันบ่หนาว
อืมได้กันละไปแล้วนี่
ดับเอาเอาเจ้าทั้งสองแล้วป้าบาทนี่
เอาทั้งสองบาทนี่เนาะเพิ่นจักเพิ่นขายจักบาทล่ะ
เป็นสิบห้าบาทนี่
สองตัว
ตัวนี้หกนี่
โอ้หกพัน
กับตัวนั้นเก้า
แม่เบิดบ่ล่ะ
แม่เบิด
โอ้พอซื้ออยู่ตัวนั้นเนาะ แม่นางเอาไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่นไปส่งบ่ล่ะ
ก็มีรถพี่น้องมา
โอ้มีรถพี่น้องเอาพี่น้องแกเมื่อเอา เอามาหาซื้อช่วงพอดีซื้ออยู่ดอก
แบบว่าผมมันมันมีแล้วอนุบาลตัวหนึ่งผมอยากได้เอื้อยมัน
เนาะ โอ้มาซื้อไปใส่เป็นหมูมัน
ครับ
เอาสุดเอารุ่นแล้วมันยังบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
แม่นอยู่ปะ
ซื้อตัวน้อยๆไปท่อมไว้
ตัวนั้นเขาเจ้าห้องเขาขาย
นั่นบ่
ครับหมื่นหกตัวเดียว
คือบ่เอาต้องการรถจัน
ผมเอาตัวนี้เป็นหมื่นหกมาซื้อหมื่นห้าได้สองตัวนะเลยเอาหลายก้ว่า
โอ เลยเอาหลายตัวเลยเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง
ถ้าสองตัวแล้ว
อยู่ทางบ้านไหนล่ะบ้านเฮา
เจริญสินครับ
อูเฮเจริญศิลป์เนาะมันบ่ไกลไปเลยเนาะ
บ่ไกล
เขามาหาเลาะบังเอา
ห้ากิโลครับ
อืมนี่พี่น้อง ลูกน้อยมันเพิ่นขายบ่ได้ฮอดหมื่นหมื่นหกเลยสองตัว
ก็เห็นอยู่เห็นเจ้าจำอยู่
บ่ <laughs> เอาเอาเอา
เจ้าเลี้ยงยี่สิบปีเลยเคยเห็น
เนาะ บ่กลับมาเลี้ยงอีก
เกษียณจากงานไปบ่มีเวียก
โอ
เล่นโท้รศัพท์แข่งกับเมีย
เนาะ <laughs> ซื้อไปถิ่มไว้เนาะไปท่อมไว้บ่โดนมันก็
หกโคตร
เออเอาไปเลี้ยงเอาไปตัดหญ้า
ปีก็จะบ่ได้ลูกอยู่บ่
โอ้ยได้แล้วเนาะมาซื้อเอาอีกซื้อหลายๆซื้อเป็นสิบพุ่นน่ะ
สิบ่ได้ลูกอยู่บ่
ซื้อเอาเป็นเป็นสิบพุ่นล่ะ
ถึงบ่ได้ลูก
เออ <laughs> เพิ่นซื้อไปเลี้ยงพี่น้องไปแล้วเนาะไปเวียดได้เนาะ
บ่ยากหน่อยหมอเทิง
ไปเวียดโอ้ลูกมันคือคักแต่ว่า
ซื้อไว้สี่พัน
โอ้นี่บ่ นี่พี่น้องลูกมันเพิ่นซื้อแล้ว
น้ำเวียดไว้สี่พัน
โอ้สี่พัน มันกินนมบ่ซ้ำนี่
กินอยู่ครับ
เขาเฮ็ดได้บาทนี่ ใส่อาหารบ่
เอาไปใส่หมูใส่
โอ้
พวกมันไปอันละ
มันก็สี่พันว่าตินี่พี่น้องแม่มันไปเวียด
แม่ไปเวียด
เขาก็ถอดเอาลูกมันพี่น้องเบิดหลายโพดแล้วหาเลือกเอาพี่น้อง
พันห้านั่น
นี่บ่โอ้นี่น้อยสิก็เอา นี่แม่พี่น้องนี่น้อยนี่แม่ เขาจะบ่ให้ไปเวียดได้แบบนี้พันหานี่เขาจะเอาซื้อกัน
โอ้ดี
จักบาทอะไรเพิ่นซื้อนี่
นั่นนั่น ได้
บ่
ได้ดีจีใช่ว่าใช่ว่ามวน
โอ้ม่วนเนาะ
มวน
เอาองค์เวียดได้ยักตัวแล้ว โอ้ยี่ห้าล่ะละซื้อแพงบ่ละมื้อนี่ ว่าอย่าขอเอาเด้มามาขอเอาเป็นไทย
องค์เวียน
องค์วี่มีแต่สิมาขอบ่เลยองค์วี่ซื้อราคาดีแล้วองค์วี่เนาะ
ชื่อเถือก
เฮ้ยเขา
ชื่อเถือก
เขาก็ว่าองค์วี่ซื้อดีแท้ซั่น จ่ายเงินสดพร้อม ซื้อถึงแบบไหน องค์วี่ซื้อแพงกว่าหมู่ดิจ่ายเงินสดพร้อมเนาะ โอ้องค์วี่ให้ราคาดีกว่าหมู่โยพี่น้องคุณว่า แม่นบ่ปลาส่วนของเฮาบ่นี่
ครับผม
เท่าไหร่ล่ะนี่ราคามัน
ผมสิเอาหาสิบหาครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
โอ้ สูงเท่าไหร่ล่ะความสูงมัน
สูงร้อยห้าสิบเจ็ด
มันเสื่องเป็นบ่ล่ะบัดนี้
บ่
เอาใหญ่ปานยังเสื่องบ่ <laughs> ใหญ่ปานยังเสื่องบ่เป็นอยู่
ครับ
เรื่องเป็นตะคน
โอ้ <laughs> เวียดให้เท่าไหร่ล่ะเวียด
เวียดให้หาสิบสามมันขาดทุน
ขาด
อยากเลิกทุนเอาเงินไปตีไก่
โอ้อยากเงินไปตีไก่
เออ
โอ้ว่าขาย ควายไปตีไก่เลยได้นี่เนาะไก่ดังบ่
ครับ
ลงเป็นขาละแสนเพิ่นบ่
ครับ
โอ้ไก่ดังมื้อไหนล่ะสิตีนั่น
มืออื่นครับ
โอ้อยู่ไสสนามสนามไปเบิ่ง
ไอ้บ้านพ้นสูง
บ้านพ้นสูงโอ้นี่เนาะ พ้นสูงบ้านดุงนี่เนาะ
ครับ
โอ้มันมีบอลบ่อยู่หั่น
ฮะ
มีบอลบ่
มีครับ
โอ้เพิ่นว่าสิตีไก่เงินไก่เงินราคาเงินแสนดำเดิมพันเป็นแสน
แสน
โอ้ ผมไปเบิ่งไก่ตีบ่เนาะมื้ออื่นเนาะ ห้องไว้เท่าใดก็ลืมราคามัน
เบิ่งความสูงของมันด้วยล่ะ
หกหมื่นเท่าใดก็
สิเอาหาสิบหา
โอ้บ่ได้ห้องเอาห้าสิบห้าเลยถ้าเวียดไว้หาเวียดให้แล้วห้าหมื่น
หาหมื่นสาม
องค์วีมาให้องค์นี้องค์วี องค์วีบ่ให้บ่ วีสิบห้านึงหอยไล่หนี
นี่นี่
นี่อยู่ไกลๆเด้อสี่สิบห้านั่น โอ้พี่น้องของปลาส่วน ว่าจะเอาห้าหมื่นห้าเข้ากับขี้ไล่ผู้เด้อ
เอา
ว่าตัวละหกหมื่นกิน
เอามาหอดบ้าน สองทุ่มหัวหน้า
โอ้เพิ่งเอาเข้ามา
เปลี่ยนเข้าเพิ่นสิให้หาพันพอดี
โอ้ยค่าเข้า ของปลาปลาส่วนพี่น้องเอาเบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะปลา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ใส่ข้วยถอยกันจ้างมาฮะ
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
เจ็ดแปดหกเก้า
เจ็ดแปดหกเก้าปลาส่วนพี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาไว้ไว้
ครับเทียบาน
เนาะ ควาย บอกใหญ่เด้พี่น้องบ่ได้น้อยเด้พุ่นน่ะพวมหัวพุ่นน่ะ ลูกหยังล่ะพ่อมัน
ลูกลูกไปส่วน
ลูกตาส่วน
ลูกตาส่วน
<laughs> ลูกตาส่วนว่าซั่น
ลูกตะส่วนปลาดู
ห้าหมื่นห้าบางเพิ่นขายเพิ่นบ่ต้องห้องเพิ่นว่าขายร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเวียดให้ห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามแล้วเอามันเหลือบ่หลายตัวนี่
มันขาดทุน
โอ้เพิ่นว่าขาดเนาะ ยกพุ่นอ่ะ เบิ่งแน่พุ่นอ่ะแข้งขามัน หมุนออกมา
ว่ามอดมอยส่วนบาดนี่
พุ่นอ่ะใหญ่ท่วมหัวตะส่วนพุ่น <laughs> ไปใหญ่ส่วน
ว่าพอกับลูก
โอ้พ่อกับลูกลูกใหญ่กว่าพ่อเนาะ
ครับอีดีได้หรอ
ลูกก็ต้องใหญ่ก็พออยู่แล้วเนาะ
ห้าหมื่นห้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถ
มาเสือมาถามราคาแน่
เนาะ
ใหญ่แน่
ใหญ่เลยเนาะ
ดีเด้อเชียวดีเด้อ
นั่นๆมันสิให้แล้วเพิ่นว่าสิขายพอได้เงินไปลงไก่ตี
ว่าบ่ได้
เอาผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้องขางมาโหลดเด้เขาเจ้ามักควายได้เวียดนาม รถควายเขาก็หอยขางตัวสดตัวสดมา เขาเจ้ามักควาย เวียดนามซื้อแต่ควายอย่างเดียว
เป็นไงสี่สิบหกไอ้สี่สิบ
ค่าจ้างรถเราแหน่ร้อยหนึ่ง จ่ายจ่ายแล้วไป น้ำร้อยบ่ตายดอก <laughs> เพิ่นจะไปเลี้ยงบ่ได้ไปขายไปแกงเนาะ
เข้าใจอยู่ดอก
เออเอาบ่บ่รู้บ่รู้
ที่คนไหนเท่านั้นนี่นะ
ร้อยเดียวเด้อร้อยเดียวเด้อร้อยเดียวก็ขายเพิ่นรถ เออเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นบ่ได้ไปขายไปแกงดอก เนาะ
เอาไป
เอาเอาแบ่งแบ่งแบ่งกันไปแบ่งกันไปเท่าเอ็ด สองตัวพี่พี่น้องสองสองหมื่นเอ็ด แม่กับลูก ลูกมันงามอยู่ เลยมาสี่ตัวขายไปเลย โอ้ขายเกลี้ยงก็ไปได้ราคาดีป่ะ ราคาดีกว่าเก่าป่ะ ใครกว่าเก่าเนาะใครแน่อยู่เนาะพอได้แก่อยู่เนาะ เพิ่นว่าราคาใครแน่อยู่เด้อเพิ่นว่าพอได้แก่อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวหัวหน้า
สวยอยู่เด้อมาตั้งแต่ตีห้าผมมันหันบ่ทันได้แก่จังเที่ยแม่
มันให้อาหารงัวนั่นมา
บ่ โอ้ให้ตัวเฮาขายนั่นเดี๋ยวนี้บ่แม่นางอยู่บ่
แม่นางนี่กับแม่มันบักนี่
โอ้ จักบาทแม่นางขายนั่น
ขายใส่กันเลยเจ็ดหมื่นสาม
เจ็ดหมื่นสามโอ้นี่สามตัวนี่ นี่พี่น้องของปลาเขา เจ็ดหมื่นสามพันขายไปเวียดนาม นี่ราคากับพอได้แก่อยู่เพิ่นว่าพี่น้องบ่เด้ บ่เหลืออย่างนี้เขาเจ้าเสื้อบ่ได้โพ่นเสียบ่แล้วพี่น้อง นี่ เขาเจ้าซื้อเบิดแล้ว ป๊อดเขาตัวนี้คือตากแห้งแท้ ฮะ เขาเจ้าเอาเราไปตากตากเขานี่ ทำแท้ ป๊อดควายเงินแสนตัวนี้แม่
เงินแสนครับ
โอ้ยแม่ลูกบ่
แม่ลูก
ลูกอย่างลูกโจสั้นบ่
แม่
เนี่ยมึง
แม่แม่เป็นลูกผู้พญา
แม่เพิ่นเป็นลูกผู้พญา
แม่ผสมไปแล้ว
แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกเจ้าสั้นเนี่ยมึงหนามันคือลูกเจ้าสั้น
สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยร้อยเท่ากับ
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามพี่น้อง แม่มันนี่ม่านแล้ว โอ้แข้งขาหางกับยาวดิพี่น้องหางลากงองพุ่นดิ อืม ราคาหลายปานใดบัดนี้
บ่หลายบ่หลายบ่แพง
พอแพงเนาะ
เปิดไว้ แสนสองห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพันบาทแม่กับลูกแยกแม่แยกลูกบ่นี่
แยกได้
เนาะลูกเท่าใดลูกมัน
มันแยกกับโทษเอา
โอ้แยกจังมาโทษคุยเอาพี่น้องใครอยากได้แต่ว่าแม่นี่สูงร้อย
โทษคุยเอา ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ลูกร้อยสามสิบสาม
ลูกนี่สูงร้อยสามสิบสาม
ซื้อสองได้สาม
เนาะแม่นี่ม่านม่านยังแม่นั่น
ม่านพอพันเป็นผสม
สมพอพันไว้
พอพันไว้
อืม แสนสองหมื่นห้าพันเนาะ
แม่น
ราคาห้อง ราคานี่ส่งถึงที่
สงหอดขอ
ฮอดคอกฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อของพ่อบอกเป็นเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปด ศูนย์แปดก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพ่อบอกเป็นควายงามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาไว้ไว้พี่น้องแม่สาว
ค่อยเผือกค่อยเผือก
สมไปนี่
ยังยังตัว
ยังบ่สมลูกยังลูกเพิ่น
เพราะเขาว่าเป็นลูกกับกล้องพยายาม
เพิ่นว่าลูกก้องสยามมาสั่นพี่น้อง ลูกก้องสยามสูงหลายปานใด
กำลังสิวัด
อืม แม่นั่นเท่าไหร่แม่นั่น
ฮะ
แม่นั่นหลายปานใดแม่นั่น
แม่นั่น
เออมานี่แม่
โอ้แม่นี่ แม่นี่เท่าไรแม่นี่
<laughs> แม่นี่เท่าไหร่ แห้งเติบอยู่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ กล้องสยามสูงเท่าไหร่นะหยุดนิ่งๆลูกละเรือวัดก่อน ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้า เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวแม่สาว
ราคาเท่าไหร่บัดนี่
สี่หมื่นห้าพันบาท
ราคาสี่หมื่นห้าพันเป็นควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีขายเด้
บ่มีกะ
หัวหนกๆหวันดีเด้
หัวนกพี่น้องเบิ่งเอา
หวันดีหวันดี
แข้งขาดีอยู่ ราคาสี่หมื่นสามพันเป็นควายเผือก ราคาห้องต่อรองได้
ครับผม
ห้องคอบอกเป็นเบอร์ติดต่อเบอร์แม่แม่กับแม่นบ่
นี่แม่นี่กัน
โอ้แม่นี่กับแม่อีกพี่น้องแม่ลูกอ่ะนี่
แม่ลูก
เป็นแม่บ้านๆบ่หรือแม่พันอยู่
แม่บ้านนี่แต่ว่ามันยังส่งลูก
โอ้แม่บ้านส่งลูกดีสูงเท่าไหร่
ลูกสาวสั่งอุดร
โอ้ลูกงามพี่น้อง ลูกสร้างอุดรว่าสัน
ทางเฟซหาหมื่นหาเนี่ย
ฮะ
ขายมาได้
หลายไปไหนราคามันนี่
ตัวเนี่ยต้องไปหาสิบเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพัน
หาหมื่นเจ็ดพัน
แม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อห้าหมื่นเจ็ดพันลูกนี่ลูกสร้าง
ห้องแล้วนะ
แม่ก็ท้องแล้ว นี่พี่น้อง
นั่นนะ
สำหรับผู้ใดสนใจ
แม่ผสม
แม่บ่สูงมาไหนแม่สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าสามเลย
เพิ่นว่าร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกว่าสัน ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพอเป็นควายงามพี่น้องเอาผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง
บอกเป็นกล้วยงามครับผม ครับด่วนด่วนด่วน เต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็มเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่ล่ะ โอ้เต็มมาได้ได้ไหมวะสันโอ้นี่โกผู้ใดล่ะนี่
โกของ พ่อใหญ่ผมดก
โอ้ห้อยผมดกปกไรเขาจะขายจักบาทล่ะนี่ หมื่นหาว่าสั่นพี่น้องเพราะยังผมดกปกไรขายแล้วบ้างอุดรพอพันได้เนี่ยพี่น้อง
ลูกบ่ได้ตัวแม่ดิ
เฮ้ยว่ามันเถิกว่าแม่นติ
กล้วยแม่กล้วยแม่
โอ้ยว่ามันควายเถิกเข็นน้องมันแม่
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดร
มีใบมีหลอด
มีเอกสารครบเรียบร้อยสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดแล้วฮอดปีฮอดเดือนละไปอายุมันนี่ สร้างอุดร สามปี
ครับสามปีเต็ม
อืมแต่ยังผสมหรือสมแล้ว
ยังครับยัง
ยังผสม ลูกสร้างอุดรราคาหลายปานใด
เปิดไว้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ครับผมห้องไว้ห้าหมื่น
นี่พี่น้องเพิ่นห้องไว้ซื่อๆราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
ลูกสร้างอุดรแม่นาง เบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์หอยโหลดด้วยพี่น้องเด้อหางกันยาวดีเด้อพี่น้องพุ่นนะ สูงพี่น้องประเภทสูงนี่สูงเลยล่ะ เอาผู้ใดสนใจโทร ตะวันขายบ่นั่นเรือไปส่งเขาเจ้า ฮอดสองหมื่นบ่นั่น สิบหก หมื่นหกพันพี่น้องพูดเราไปส่งห้องเปียด อันนี้ควายจักบาทบุญอักสากอยู่แนวแถวนี้ เขาเจ้าซื้อไว้เบิดแล้วนี่ เขาเจ้าซื้อดิ เวียดนามเขาเขาเจ้าซื้อแบบถล่มทลายเลยพี่น้องเบิ่งเอารถนี่ ฟังนี่เขาเจ้าซื้อเบิดแล้วนี่รอแต่จะขึ้นรถ เดี๋ยวจะน้อยสวยๆจะพาไปเบิ่งหมองเพิ่นขึ้นรถ เขาเจ้าซื้อกันดีเมื่อนี้ฟังเนี่ยก็ซื้อไว้เบิดแล้ว เขาเจ้ารอขึ้นรถพี่น้องเขาเจ้าพ่นสีไปแล้ว นี่ฟังเนี่ยเขาเจ้าก็เมาเบิดแล้ว ผู้ใดสิซื้ออย่าเขามาสายด้วยพี่น้องเด้อบ่ทันเขาเจ้าดิ อันมาสายแล้วเวียดซื้อเบิดก่อนเลย นี่ฟังเนี่ยเขาเจ้าซื้อเบิดแล้ว นี่ ค่อยหน่อยเพิ่นกำลังเฝ้าอยู่นี่ ขายเบิดแล้วบ่นี่ป๊าดปลาปลาลูกคอก กองนี่จักบาทละนี่ สามหมื่นห้าพัน สี่โต แม่เบิดหรือผู้เบิด โอ้แม่เบิดพี่น้อง เหมาเลยมันบ่ สามหมื่นห้าพันทั้งสี่นี่พี่น้อง ราคาห้องบ่นี่ต่อได้อีกอยู่ ต่อได้ยังน้อยเนาะ โทรไว้ไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นร่างเฝ้าอยู่เลยเบอร์มีเบอร์บ่ล่ะ ศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์โทรมาเดียวนี่เด้อพี่น้องเขาเจ้าเอาไว้ให้ได้หันน่านโทรมา เนาะแม่เบิดไปเลี้ยงพอดียกพอดีเลยซื้อมองเดียวจบเลยนี่ตั้งฟาร์มได้เลยนี่ โทรเขามาพี่น้องโทรเขามาไว้ไว้ หันบ่โทรมาเขาเจ้าจะขายไปทั้ง พิษณุโลกคนนี้นี่ จักบาทละหัวหน้าสองตัวนี่
โอ้สองตัวนี้สี่หมื่นปลายครับ
สี่หมื่นไป โอ้ สี่หมื่นไปว่าจะไปเวียดนามเนาะเวียดนามมิแต่เวียดนามสองพี่น้อง อันนี้แม่ลูก แม่ลูกแม่ลูก ตาน้อยจักบาทละนั่น สามหมื่น โอ้ห้าหมื่น โอ้นี่พี่น้องสองตัวห้าหมื่น ไปเวียดพุ่นละ ตาป้านั่น
ขายแสนสาม
<laughs> แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูกแสนสาม
โอ้ยไป ไปส่งเพิ่น ขายดีเป็นตาไหนไป ได้ของไปเลี้ยงแล้วมีรถบ่ล่ะ เออ ไปไป ซื้อไปเลี้ยงพี่น้องแม่เพิ่นไปเวียดเอาลูกไปเลี้ยงที่คนไทยเฮา ใหญ่มากขายเวียดคือเก่านั่นล่ะ ให้โยให้ไว้ ให้หลายเติบอยู่ให้หลายเติบอยู่
ถ้าเราสิโอนไหนบ่
บ่สิจ่ายเงินสดล่ะจ่ายเงินสด ไว้
ล้านวิวบุญว่า
ไว้เราว่าเมียยกโป้ให้พุ่นเด้อ
เอาเงินไหนมันร้อยหนึ่งก็เอาหีสหีกระป๋องป๋องหนึ่งนะ
บ่ เสียให้เราเสียให้เราหลายกว่าหันอยู่
บ่หีกระป๋องป๋องหนึ่ง
ให้หลายกว่าหันอยู่ให้หลายกว่าหันอยู่
มันจะหอมท่านี่หรอ
เมื่อ
ตาหอมตาหอม
หอมท่านี่ติ เมียยกโป้ให้เลยติ
อัน ผู้สาวเจ้าคือมาหลายแต่เถ่ามันว่าว่าข่อยละว่ามันนั่นแต่แต่ข่อยมากผู้เดียวเขาก็มักน้ำข่อยอยู่ตัวนี้ว่าซั่น
ได้การ คนน่ะเมียนั่น
ผู้เหลียวเล่านั่น
ได้การได้การเดี๋ยวสิให้บุกให้หนักอยู่หรอกให้หนักอยู่
เมียเราละแลนว่า เมียเราแหงเว้าดีครับ
บ่
เออ
โอ้เมียเป็นสาววงเก่าผมมักเต้นอยู่แล้ว
แล้วเรามาคือหยังนี่
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงเขาแห้งห่วงว่าตุ๋ยคักป่าหลงตุ๋ยเขาว่า
โอ้ย อันปลาลงนั่นอันปลาลงนั่นอัน
เมื่อเฮียนี่ตุ๋ยเขาว่า
อัน
บ่ตุ๋ยเนาะ
มีเงินอยู่บ่ว่าซั่นน่ะสิเอาไปให้ติปเขาอีกเนี่ยมันหยังว่าซั่น
อ่าเดี๋ยวสิจ่ายเราอยู่เด้อ อะไรข้าพระเอกเนาะ ข้าพระเอกอยากยังเสื้อเก็นมันบ่บาดนี่
ถามหา
ไว้ ว่า ว่าสิไปไปแท่งเขาควายให้อยู่บ่เลยเว้ย
บอก
ไปแท่งเขางัวให้แหน่มือใดบ้าง นี่มือแรงก็ได้
ช่วงนี้ยัง
ไปไปเอาไป
นี่มือแรง
งานยังหลายอยู่ช่วงนี้
นั่นแล้วงานหลายบัดว่า สิใส่งาน
ถ้าได้เศร้าอยู่
โอ้ยแท่งบ่พอสมองดอก
เออเอา เอาเอายิ้ม
มันบ่อยบ่เอามาหลายไปบ่ไหวได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว